สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาเลขเด็ดจากหนังสือหวยรวยรวย มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเด้อจ้า เป็นงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 เฮามาเบิ่งตัวเลขข้างในเลยเนาะจ้า แต่ว่างวดที่แล้วนี่ เพิ่นก็เข้าเกือบเบิดทุกหน้าเลยจ้า เฮามาเบิ่งงวดที่แล้วซะก่อนเนาะจ้า ว่าเขาเข้าหม่องใดเนาะจ้า งวดที่แล้ว 1 เมษายน 2565 เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้า นี่เบิ่งนะค่ะ นี่ 168 เข้าสามตัว อันนี้ก็ตัวเด่นก็มา 18 นะจ้า 18 งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเกือบเบิดทุกหน้าเนาะ นี่จ้า เลขมหาสนุก อันนี้งวดที่แล้วเนาะจ้า ชุดพิฆาตกับเข้าคือกัน นี่จ้า เข้า 10 เนาะ แล้วก็ 8118 เฮามาเบิ่งงวดวันที่ 16 เนาะจ้า รวยสถาน งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 เพิ่นมา 2 กับ 5 เนาะจ้า รวยสถาน อันนี้ก็ทุกงวดเนี่ยจะเอามาแทรกเนาะจ้า บัดนี้จะเอามาเป็นเล่มเลยจ้า เอามาให้เบิ่งเนาะ เอามาให้เต็มเลยจ้า เต็มเล่ม บ่ได้แทรกเนาะจ้าเนาะ บ่แทรก รวยสถานนี่เพิ่นให้มา 2 กับ 5 เด้อจ้า เบิ่งเอา ตำรามหารวย เพิ่นให้มา 7 7 กับ 4 นะจ้า 7 กับ 4 ตำรามหารวย เพิ่นให้มา 7 กับ 4 นะจ้า เลขในฝัน เลขในฝัน เพิ่นให้มาเต็ง 1 เนาะจ้า อันนี้เป็นงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 เลขในฝัน จากหนังสือหวย รวย รวยเนาะจ้า หนังสือหวยรวยรวย บัดนี้เฮามาเบิ่งต่อไปเลยเนาะ เลขในฝันนี่เขาให้มาเนาะ 1 ให้มา 61 เนาะ แต่ว่า 1 นี้มัน เลข 1 นี่มันอยู่หลัก 10 เนาะจ้ะ เฮามาเบิ่งอาจารย์ต่อไปว่า เขาจะมา 1 คือเลขในฝันบ่ เลขมหาสนุก ให้มา 8 เนาะจ้า 82 89 งวดที่แล้วเพิ่นให้มา 1 เนาะ ถืกทั้งสามตัวเลยจ้า งวดที่แล้วเนาะ เลขมหาสนุก งวดนี้เพิ่นให้มา 8 เนาะจ้า แอดมัก 82 แต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้า เพราะว่าเอามาให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ชุดพิฆาต เด่น 7 เด่น 7 ชุดพิฆาตเด่น 7 แต่ว่า 7 นี่ 7 น่ะ ถ้าเป็นคำชะโนดนี่เนาะ ถ้าเป็นคำชะโนดนี่ 7 นี้เพิ่นจะมาล่าง แต่ก็ไม่แน่เนาะ 74 เนาะ เบิ่งคำชะโนดด้วยจ้า ที่เพิ่นแถมมาเนาะ 74 นี่จะเป็นเลขคำชะโนด ชุดพิฆาตก็มา 7 74 งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยจ้า งวดที่แล้ว ชุดพิฆาต อันนี้งวดนี้เต็ง 8 เนาะจ้า ชุดพิฆาตเต็ง 3 กับ 7 แต่ว่าเลขที่เต็ง 7 น่ะ มีหลายอาจารย์เด้อจ้า มีหลายอาจารย์ งวดนี้ 4 มา 100 เปอร์เซ็นต์ จากหนังสือติ๊กฮีโร่ อันนี้หนังสือรวยรวย เต็ง 3 กับ 4 ชุดสั่งการเนาะ สั่งการนี่งวดที่แล้วเข้าบ่ เดี๋ยวจะเปิดเบิ่งงวดที่แล้วเด้อจ้า ว่าเพิ่นเข้าบ่เนาะ ชุดสั่งการ งวดที่แล้วบ่เข้าจ้า ชุดสั่งการ ชุดสั่งการ บ่แน่ในงวดนี้อาจจะเข้าเนาะ 4 มา 100 เปอร์เซ็นต์ ต่อไป ชบาทอง มา 7 ซึ่งตรงกันกับคำชะโนดเนาะจ้า 7 จะมาตรงกันกับคำชะโนด 7 คำชะโนดมา 7 ชบาทองก็มา 7 หนังสือหวยรวยรวยที่เพิ่นกะเข้าตามที่สังเกตซื้อมาเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นก็เข้าตลอดเลยเด้อ เพิ่นเข้าตลอดเลย อาจารย์พนมทวนนี่ก็เข้าเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าคือกัน อาจารย์พนมทวน สรุปแล้วนี่ เลขนี่จะเต็ง 7 เนาะ มากที่สุด เต็ง 7 มากที่สุด งวดที่แล้วอาจารย์พนมทวนนี่ นี่เด้จ้า อาจารย์พนมทวน เข้าบ่นี่ อาจารย์พนมทวน เข้าบ่จ้า 618 แล้วก็ 18 มางวดนี้ เนี่ยที่ว่า 6 ที่ว่า 7 มาเนี่ย จะเป็นตัวใดเนาะ จะเป็น 27 บ่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า แล้วเพิ่นก็แถมท้ายเนาะ อาจารย์พนมทวนนี้มา 2 เนาะ มา 2 มี 2 อย่างแด 26 27 แต่ว่าคำชะโนดนี้ก็มา 26 27 คือกันเด้อจ้า 27 28 ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่กดไลค์กดติดตาม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขก็มา 7 หลายหลายอาจารย์เนาะจ้า และก็ติ๊กฮีโร่ก็เต็ง 4 100 เปอร์เซ็นต์ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อจ้า เลขอาจารย์พนมทวนนี่ก็งวดที่แล้วเพิ่นเข้า แล้วงวดนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า งวดที่แล้ว 618 เนาะ งวดนี้จักสิเข้าจักตัว คันเข้าเบิดทุกตัวนี่ก็แอดก็มักเลขที่ติด 7 เนาะจ้า เลขที่ติด 7 ก็มี 27 เนาะ ติด 7 ติด 2 เนาะ ตัวนี้ อันนี้เสือตกถังพลังเงินดี เสือตกถังพลังเงินดี มีโชครับทรัพย์ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า